นี้นะคะเรามาอยู่กับรถตู้ HYUNDAI H-1 สองจุดห้า Deluxe นะคะคันนี้นะคะปี สองพันสิบเจ็ด นะคะด้านในนะคะติดม่านแล้วรอบคันนะคะเราต้องบอกเลยนะคะคันนี้นะคะรถสวยสภาพดีคันนี้นะคะจัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลยนะคะดอกเบี้ยนะคะเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเรามาอยู่ที่ศูนย์รวมรถยนต์ สิบเอ็ด สิบสอง ออโต้นะคะแล้วก็เช่นเคยค่ะแน่นอนนะคะวันนี้นะคะเรามาอยู่กับรถตู้ HYUNDAI H-1 สองจุดห้า Deluxe นะคะคันนี้นะคะปี สองพันสิบเจ็ด นะคะแล้วก็ต้องบอกเลยนะคะรถปี สองพันสิบเจ็ด รถตู้ Hyundai ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะเป็นรุ่นที่ขายดีมากเลยนะคะราคานะคะไม่ถึงล้านนะคะได้ประตูสไลด์ไฟฟ้าสองข้างนะคะในรุ่นนี้นะคะมีกล้องสามร้อยหกสิบองศานะคะจะเป็นรุ่นกระจังหน้าตั้งแบบนี้ อ่าไฟด้านหน้านะคะเป็นแบบฮาโลเจน อ่ามีกล้องสามร้อยหกสิบองศานะคะคันนี้นะคะเป็นรุ่น Deluxe นะคะเป็นรุ่นท็อปนะคะเป็นรุ่นท็อปเลยมีไฟตัดหมอกด้านล่างค่ะมาดูด้านข้างนะคะกระจกนะคะเป็นกระจกมีไฟเลี้ยวแบบนี้นะคะแล้วก็มีกล้องสามร้อยหกสิบองศาแบบนี้นะคะมีกล้องด้านข้างแบบนี้ นะคะแล้วก็คันนี้ติดกันสาดให้แล้วเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ติดฟิล์มกรองแสงให้เรียบร้อยแล้วนะคะรุ่น Deluxe นะคะจะต้องมีโลโก้แบบนี้นะคะประตูสไลด์ไฟฟ้าแบบนี้นะคะอันนี้คือรุ่น Deluxe ด้านหลังนะคะด้านหลังมีเซ็นเซอร์หลังสี่จุดนะคะมีกล้องมองหลังแบบนี้นะคะมีโลโก้ Deluxe แบบนี้นะคะคันนี้นะคะเดิมจากศูนย์จะไม่มีไฟฟ้านะคะฝาท้ายไม่มีไฟฟ้า ด้านในนะคะติดม่านแล้วรอบคันนะคะเราต้องบอกเลยนะคะคันนี้นะคะรถสวยสภาพดี อ่ารถกิ๊บกิ๊บเลยนะนะคะ <laughs> รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะคันนี้ อ่า เบาะนะคะแถวสุดท้ายนะคะ เราสามารถเดินหน้าถอยหลัง แบบนี้ได้เลยนะคะรับรองนะคะว่าฮุนไดนะคะถึงจะมี สิบเอ็ด ที่นั่งก็จริงนะคะแต่ว่ามีพื้นที่นะคะเก็บสัมภาระแน่นอนนะคะใครกำลังสนใจรถตู้ฮุนไดนะคะรถครอบครัวนะคะรถเจ็ดที่นั่งนะคะในราคาไม่ถึงหนึ่งล้านบาทนะคะราคาคันนี้แค่ แปดแสน กว่าบาทเท่านั้นเอง คันนี้จะได้ประตูสไลด์ไฟฟ้าแบบนี้ นะคะเดี๋ยวเราไปดู ด้านในกันก่อน นะคะด้านในนะคะเป็น อ่าด้านหลังนะคะจะเป็นเบาะหนังสามแถวนะคะเบาะหนังสามแถวนะคะเบาะแถว แถวแรกนะคะเบาะแถวแรกนะคะจะมี ที่วางแขนแบบนี้ จะมีที่วางแขนแบบนี้ รถสวยสภาพดีแล้วก็คันนี้นะคะมาในรุ่น Deluxe นะคะจะมีจอกลางเป็นจอออโต้นะคะลิงก์กับจอด้านหน้าได้เลย นะคะภายในนะคะหลังคงหลังคานะคะไม่มีรอยดำไม่มีรอยขาดนะคะเบาะทุกตัวนะคะเบาะทุกตัวสภาพดีนะคะรุ่น Deluxe นะคะเบาะจะมีหัวหมอนแบบนี้เป็นหัวหมอนมิกกี้เมาส์ต้องบอกนะคะรถสวยสภาพดีนะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำ ซื้อรถฮุนไดที่ สิบเอ็ด สิบสอง ออโต้นะคะรับรองว่าได้รถสวยไปใช้งานแน่นอนนะคะเพราะเราซื้อจากเจ้าของโดยตรงทุกคันนะคะมาถึงที่แผงประตูกันบ้างนะคะคันนี้นะคะกระจกนะคะเป็นออโต้ เป็นออโต้แบบนี้นะคะ กระจกมองข้างนะคะ เปิดพับเปิดปิดไฟฟ้านะคะ ปรับเลนเป็นไฟฟ้าแบบนี้ นะคะ มีแผง ควบคุมนะคะ ประตูไฟฟ้านะคะ ด้านหน้าตรงนี้ อ่า แล้วก็พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยหนัง multifunction นะคะ ในรุ่น Deluxe นะคะ จะมี cruise control แบบนี้นะคะ อ่า ปรับเครื่องเสียงด้านซ้ายเลยนะคะ คันนี้รถปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพันห้าร้อยแปด กิโลนะคะ ไปดูสภาพคอนโซลกันบ้างนะคะ สภาพคอนโซลนะคะ ไม่มีร้าว ไม่มีแตกนะคะ ไม่มีร่องรอยของการใช้งานหนักนะคะ มีแอร์แบ็กที่คอนโซลนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันบ้าง คันนี้นะคะต้องบอกเลยนะคะว่ารถเจ้าของคนเดียวนะคะ เข้าศูนย์ตลอดนะคะ ด้านหน้านะคะ เบาะนะคะจะเป็น เบาะนั่งแบบนี้ เออ อ่า อ่า เพิ่มขึ้นมานะคะ เป็น สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะ มาดูทางด้านจอบ้างนะคะ จอนะคะ เป็นจอมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาแบบนี้ค่ะ อ่า อันนี้นะคะจะเป็นจอเดิมนะคะ จอเดิมจากโรงงานเลยนะคะ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา มี Navigator นะคะ สามารถเล่น Android ได้นะคะ แอร์นะคะ เป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ มีที่เสียบ ยู เอส บี นะคะ มีที่จุดบุหรี่แบบนี้นะคะ มีที่วางแก้ว มีที่วางแก้วแบบนี้ นะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาเปิดฝาโปร่งดูกันนะคะ ต้องบอกว่ารถเพิ่งจะเข้ามาใหม่ๆนะคะ เพิ่งจะเข้ามาหมาดๆ ฝาโปร่งเดิมๆนะคะ มาดูสภาพการใช้งานของตัวรถแผ่นกันความร้อนนะคะ อยู่ครบ คันนี้นะคะ จะเป็นเครื่องดีเซลนะคะ HYUNDAI H-1 นะคะ เป็นเครื่องดีเซลนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้า ขนาดเครื่องยนต์นะคะ สองพันห้าร้อย ซีซี คันนี้นะคะ HYUNDAI H-1 นะคะ สองจุดห้า Deluxe นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ คันนี้นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ แสนเก้าพัน โลนะคะ ราคาจัดโปรโมชั่นค่ะ แปดแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ต้องบอกเลยนะคะ รถสวยสภาพดีนะคะ รถ สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะ ในราคา แปดแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ คันนี้นะคะ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลยนะคะ ดอกเบี้ยนะคะ เริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดเรามีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่นะคะ คันนี้ผ่อนได้นานสูงสุด แปดสิบสี่ งวดค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ติดต่อกับปั๊มโดยตรงได้เลยนะคะ ตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ด้านล่างนี้เลยนะคะ วันนี้นะคะเราลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ